เทวดาชั้นสุทธาวาส ภิกขุทั้งหลาย สมัยหนึ่งเมื่อเรานั้นไปเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความรำพึงในใจว่า ชั้นสุทธาวาสซึ่งเรามิได้เคยอยู่เลยโดยเวลาอันยืดยาวนานนี้ นอกจากเทวดาเหล่าสุทธาวาสแล้วไม่ใช่โอกาสที่ใครๆจะได้โดยง่าย ถ้ากระไรเราพึงเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทธาวาสจนถึงที่อยู่ ภิกขุทั้งหลายทันใดนั้นเราได้หายไปที่ควงไม้พญาสาลพฤกษ์ ในป่าสุภวรรณใกล้อุกกัฏฐนคร ไปปรากฏในพวกเทวดาเหล่าอวิหา ชั่วเวลาสักว่าบุรุษแข็งแรงเหยียดแขนหรือคู้แขนเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ นับแต่นี้ไป91 กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสีได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ นับแต่นี้ไป31 กัป พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิกขี คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในกัปที่31นั้นเอง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสสภูได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเวสสภู คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในภัททกัปนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากกุสันทะ คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในภัททกัปนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโกนาคมนะ คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในภัททกัปนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในภัททกัปนี้เองบัดนี้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติเสด็จอุบัติขึ้นในขัตติยสกุล เป็นโคตมะโดยพระโคตร พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค คลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นแล เราพร้อมด้วยเทวดาเหล่าอวิหาได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าอตัปปา เราพร้อมด้วยเทวดาทั้งสองพวกนั้นได้พากันเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทัสสา เราพร้อมด้วยเทวดาทั้งสามพวกนั้นได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทัสสี เราพร้อมด้วยเทวดาทั้งหมดนั้นได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าอกนิฏฐาแล้ว เทวดาเหล่านั้นได้กล่าวเล่าข้อความกราบทูลพระองค์ถึงเรื่องพระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้ว และเล่าถึงการประพฤติพรหมจรรย์ของตนในชาติที่พบพระพุทธเจ้าโดยทำนองเดียวกัน ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุที่ธรรมธาตุนี้ตถาคตแทงตลอดแล้วอย่างดีด้วยประการดังนี้ พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วปรินิพพานไปแล้ว ตัดธรรมเป็นเหตุให้เนิ่นช้าได้แล้ว ตัดวัฏฏะได้แล้วครอบงำวัฏฏะได้แล้ว ล่วงสัพพทุกข์แล้ว ตถาคตย่อมระลึกถึงได้แม้โดยพระชาติแม้โดยพระนามแม้โดยพระโคตร แม้โดยประมาณแห่งพระชนมายุ แม้โดยคู่แห่งพระสาวก แม้โดยการประชุมกันแห่งพระสาวกว่า แม้ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้ จึงมีพระนามอย่างนี้ จึงมีพระโคตรอย่างนี้ จึงมีศีลอย่างนี้ จึงมีธรรมอย่างนี้ จึงมีปัญญาอย่างนี้ จึงมีวิหารธรรมอย่างนี้ จึงมีวิมุตติอย่างนี้ แม้พวกเทวดาก็ได้บอกเนื้อความนี้แก่ตถาคต ซึ่งเป็นเหตุให้ตถาคตระลึกถึงได้ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงไปแล้ว